สวัสดีครับเพื่อนทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนเที่ยววัดบวกครกน้อยนะครับ หนองปลาครั่งเชียงใหม่เนาะ ถ้าไงกดไลค์กด Subscribe ปอนด้วยนะครับ ไปเดินเข้าไปข้างในกันเลย ก็จะมีองค์ท้าวเวสอยู่นะครับ สององค์เนาะ ซ้ายขวาเนาะ ท้าวเวสอยู่ซ้ายขวานะครับ พอเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเจอองค์หลวงพ่อนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นพุทธรูปนะครับ แล้วจะมีองค์หลวงพ่ออื่นๆเรียงรายนะครับ เต็มเลย ใส่ผ้าประจำวันเกิดก็มีนะครับ ก็จะมีบริจาคนั่นบริจาคนี่นะครับ จากโลงศพอะไรเงี้ย นี่เป็น นี่นะครับ เข้ามาข้างในนะครับ นะครับ ก็จะเจอองค์หลวงพ่อเนาะ ครูบาศรีวิชัยนะครับ อันนี้หลวงพ่อจำศีลพระศรีวิชัยนะครับ ตรงนี้เป็นองค์พระนาคปกนะครับ สวยครับ เล่นสีแดง ขี้นกเยอะไปหน่อยเนาะ นะครับ วัดบวกครกน้อยเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ้าว เขามีจุดๆ อยู่ละ นี่จุดที่ 3 องค์พระพิฆเนศนะครับ นี่ ปอนซูมเข้าไปข้างในนะ นี่นะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ ขอพรได้นะครับ มีบูชาพระพิฆเนศนะครับ หลังจากเราก็บูชาองค์พระพิฆเนศเสร็จเรียบร้อยแล้ว องค์พระพิฆเนศจะมีงูสามเศียรนะครับ เป็นบันไดสามทิศทางนะครับ ล้อมรอบเนาะ นี่ก็องค์เป็นพระวิหารนะครับ แต่ปิดนะครับ เป็นจุดที่ 1 เนาะ พระบรม สักการะพระบรมพระวิหารนะครับ สวยงามเด่นสง่า ครับ พระวิหารเนาะ หลังจากเราชมความงามขององค์พระวิหารแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม เดินล้อมรอบพระวิหารเนาะ ผ่านมาข้างๆ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถเก่าเนาะ พอดีเขาจะจัดงานกันนะครับ อุ๊ย นี่นะครับ เป็นพระอุโบสถเก่า แต่เขาลงสีใหม่สวย เห็นไหม สวยงามมากนะครับ นี่คือพระอุโบสถเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นของวัดบวกครกน้อยกันเนาะ สวยไหม สวยเนาะ ถ่ายพญานาคก่อน เดินมาด้านหลังวัดนะครับ <coughs> เห็นไหม สีสวยๆ เลย อีกฝั่งหนึ่งของพระวิหารนะคะ ก็จะเป็นตัวองค์พระเจดีย์นะคะ เอียงแล้วนะคะ เจดีย์ก็จะเก่าแล้วนิดนึงเนาะ องค์เจดีย์ก็จะเก่าๆ เอียงๆ นิดนึงนะครับ นะ เดี๋ยวปอนให้ดูว่าเอียงไหม เห็นไหมครับว่าเอียงนะครับ เนาะ นะครับ จะเป็นด้านหลังของวัดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม สวย มีพระธาตุประจำปีกงปีเกิดหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่นะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรเนาะ นี่ครับ ปอนให้ดูมุมของวัดนะเนาะ เป็นวัดบวกครกน้อยนะครับ ถ้าไงผ่านไปผ่านมา หมาก็เห่าเนาะ หมาเห่าเห็นแล้วเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา นะครับ เนาะ นี่นะครับ เห็นไหม สวย พระวิหาร โอเค สำหรับคลิปเที่ยววัดบวกครกน้อย ปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ สวัสดีครับ